อาหารบำรุงเลือดที่คุณไม่ควรพลาด งาดำอุดมด้วยธาตุเหล็กที่จะช่วยบำรุงเลือด ขยายหลอดเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี งาดำยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย สิบหก อาการเตือนเลือดน้อยที่คุณไม่ควรชะล่าใจ นอนหลับไม่ดี อ่อนเพลียเรื้อรัง ง่วงเหงาหาวนอน ขี้หนาว มือเท้าเย็น เวียนศีรษะ ผิวหน้าหยาบกร้าน รอบเดือนมามาก ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายอ่อนแอ หน้ามืดตาลาย หน้าตาอิดโรย ผมร่วงผมบาง ใจสั่น ใจหวิว เป็นหวัดง่าย ตาแห้ง เล็บซีด ฉีกขาดง่าย เลือดเป็นวัตถุพื้นฐานของร่างกาย เลือดน้อย เลือดพร่อง หรือโลหิตจาง เป็นต้นเหตุการเกิดภาวะกึ่งแข็งแรง ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้นาน ยังเป็นต้นเหตุการเกิดโรคอีกด้วยค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกเออเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคนเพื่อเสริมสร้างเลือดเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี อย่าปล่อยให้ภาวะเลือดน้อย เลือดพร่อง หรือโลหิตจางกลายเป็นภัยเงียบของสุขภาพ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า